มาได้มาได้กินข้าวไปนองกินข้าวกับมกนกยางเนี่ยสบายดีเมื่อนี้เราก็จะไปเห็ดมกนกยางเนาะมกนกกัางขาวเด้อไปนอนนี่หลังจากเขา หลังจากเ่าวข้วเ่าซับอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะนี่อันนี้มันหนุกยางห่าตัวหนึ่งเนาะเามีอยู่ใส่ผักอีตู้ได้มะแข้นแล้วก็มักเพชรกระเทียมแล้วก็หัวบัวแดงเนาะมะสิงไกแล้วก็มีข้าวเบื่ออันนี้มันมักปีเลยเพี่อนเนาะใส่มักปีหนำเนาะอ่ะมันเริ่มเฮ็ดกันอะไเหมือนกันเลย คนอื่นกับหมกเพชรใส่ก่อนพี่น้องหมกเพชรใส่ก่อนเกล็ดกระเทียมลงไปเนาะอือขอโทษขออภัดเ้ยพี่น้องทายคนเดียวอันนี้มัน ใส่เกลือเปนนะอ็นนันวนะนี่เมนแะป้งนัวครับแป้งนัวเนาะนี่นัวหรือว่าผงนัวเนาะน,นี่มันเกลือเนาะเกลือเกลือซอสซอสนตั้มอันนี่เนาะ ตามเข้าไปไงมีจากตั้มแล้วเขาก็เอาหัวซิงไคลงไปพี่น้องมาหนี่หัวซิงไคลงไปเลยนี่เนาะตามทำกันเลยเนยาะมาหนี้ มาแค้นคซึ่งไข่พักตู้ใส่ักแค่นพวกเดี๋ยวมมากับผมใส่ได้พี่น้องเลยนะก็มือแทะเอ้า <ๆ S 1> นี่ยไปเปิดแฝดมือเพี่น้องเลยน,ะ,นะประมาณนี้เนาะบนแรกบนนั้น ได้มเล็กๆก็ตั้งให้มันเล็กๆแต่ว่านี่โบแรกแรก,ก็ได้ฮะทำนี้ก็ได้ละนี่แล้วก็มาใส่ใตัวนกเขาเนาะนี่นี่นกเขานาะโอ้เริ่มหอมแล้วพี่น้องนี่ จากนั้นเขาก็มาตำข้าวเบือครับนะตำข้าวเบือพีนะ่น้องนี่ตำข้าวเบือก่อนมานี่จะมาตำแรกนะเขาก็มาเติมน้ำใส่พีนะ่น้องเติมน้ำใส่ ใส่แล ER. ้วกระตำมๆๆนิดนึงเนาะเราจะเอาน้ำมาผสมกับเครื่องปรุงตันกอย่างเหล่านี้เนาะนี่หมกใส่ข้าวเบือร์เอาลงไปเลยนี่ครับบ่มันตัวๆเรียบร้อนี่พี่น้องใส่มกขีลงไปน้ำ ปีกระดำเนะปีดำบได้แเรน่ามือดำหนุบนกกระอย่างคผล่นี่มันเข้ากันเนาะธรรมดามาดันเราต้องเลือบปลาไปประมาณมือหนึ่งแต่ได่ให้กินเห็ด เห็ดกินฟ้าวฟังเลยเ<ม>ห็ดเลยเห็ดเลยเนาะอืม๋อวันนี้เราก็ไปใส่หม้อมาเน,นี่หลังจากเขาปรุงเครื่องเครือบองนัวเนาะทำเครื่องทำยังใส่แล้วก็กเขาก็มานึ่งเนาะวันนี้นึ่งเซมอหอยฟ้าได้พี่น้องเด้อเนาะนี่ นี่สมอไอ้ปลาเห็ดแบบนี้เลยนี่ก็เอ,อันนี้ปกไว้นี่เนาะใบตองปกนี่หามเยอะป,ปกถ้ากับเัาก็มีใบมะฮุ่งแนเนาะใบมะฮุ่งกะลัมนอะอ่ะเห็ดแบบง่ายๆไม่ร้องเลยนี่เนาะปกติมันก็ห่อมกคักแน่แต่ว่า ตอนนี้ท่านบริมกบริฮอเ์้อ้วเรอถ้าสุกแล้วค่อยมาเบิรงนด้กันเนาะมันจะเป็นยังไงสุกแล้วน้งองทำมาป่งเลยแบบนี้เจียวไปกินน้วกันนี่โอ้โมกนกมกนกสำเร็จน้องสำเร็จเลยเด้อนี่นี่ เนาะกระสุกละกระเบือร์เบือ,อยละนี่นี่โอ้ี่มำเร็จอ่ะได้ดพี่น้องนี่หมกนกอันนี้เป็นใบบาบงหงใบบาบงหงกินกับ <laughs> xếp xếp mình Mười lăm đây lăm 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 ăn lăm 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 nhàng lăm lăm cái lăm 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 หอมๆืมครั mm. ่า <Declaration schön> ี่ไหครับมาเด้ไมาเด้กินกหนกันอเพิ่มตื้นหกใ่ก็เบือนระงอแขนะ เอาคลิปน uh ี้มอนี่กับโจ้ชโจ้กันตอนนี้ไปลองเด้อขอบใจหลายคนได้เข้ามาโอ้โหได้กดไลค์กดแชร์กดฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อเนาะบ๊ายบาย